สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากชีวิตจริงนะคะ ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันจนถึง ถึงเรื่องอาการของการแพ้ท้องอย่างหนักมากค่ะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นกันไหมคะว่าเมื่อ มีอาการแพ้ท้องเนี่ยความรู้สึกของเราคือเหมือนอารมณ์เปลี่ยน แล้วก็นิสัยเปลี่ยนนะ บางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนฟึดฟัดเหมือนอะไรมากขึ้น ทั้งๆที่แบบอารมณ์เดิมๆคนเดิมๆเนี่ยก็คือไม่ไม่ฟึดฟัดเป็นอะไรที่นิ่งๆพอสมควร แต่พอถึงเวลาที่เกิดอาการแพ้ท้องหนักมากๆเนี่ยก็จะ เหมือนอารมณ์เปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็คือเอ่อเพื่อนๆท่านใดมีมีความรู้สึกอย่างอื่นก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่มีลูกคนเดียว ก็ไม่สามารถเปรียบเทียบ ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราเป็นคือคือเนี้ยค่ะที่เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆมีความ รู้สึกกันไหมช่วงเวลาที่ ตั้งท้องเนี่ย เรายังไม่รู้หรอกนะว่าช่วงต่อไปเนี่ย เราจะมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็คือช่วงที่ยังไม่ได้ ไปซาวดูว่าลูกเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เวลานั้นเนี่ยพอมีลูกปุ๊บเนี่ยมีตั้งท้องปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่านึกถึงอาชีพลูกเป็นไหมคะ ตัวเราเองเราเป็นนะ คือเหมือนอาชีพลูกอะในอนาคตอะ ในสิ่งที่ลูกจะเรียนในสิ่งที่ลูกจะทำงานเนี่ยมันผุดเข้ามาในหัวทุกวันเลยอะ <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ไม่แน่ใจว่าคิดเยอะไปหรือเปล่า แต่ว่า เหมือนมันมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะ เหมือนก่อนที่จะนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอนกว่าจะหลับนี่ก็จะคิด ลูกต้องเอ่อ ทำอาชีพนี้เรียนแบบนี้ แล้วในความรู้สึกของตัวเองตอนหลังปุ๊บพอลูกพอรู้ว่าลูกเป็นผู้ชาย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็แปลกใจนะ ที่ช่วงก่อนที่จะรู้เนี่ยว่าลูกเป็นผู้ชายเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าอาชีพที่คิดแต่ละอย่างเนี่ย เฮ้ยมันเป็นอาชีพของเด็กผู้ชายอ่ะเป็นอาชีพของของผู้ชายทั้งนั้นเลยอ่ะเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมันมาจากจิตใต้สำนึกหรือว่ามาจากอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย มันก็แปลกใจนะพอคิดย้อนคิดย้อนเฮ้ยอาชีพแต่ละอย่างที่แบบผุดขึ้นมาในหัวเราเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันคืออาชีพของผู้ชาย มันก็ทำให้แปลกใจ เพื่อนๆฟังแล้วมีความรู้สึก เป็นแบบนี้ไหมตอนที่ท้องเนี่ยค่ะตอนที่กว่าจะคลอดลูกกว่าจะรู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกแบบนี้ซึ่งก็เกิดความแปลกใจอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยค่ะ ที่รอคอยกว่าลูกที่จะ คลอดเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า มันเยอะแยะเนาะที่จะเข้ามาในหัวเราเนี่ย มีอะไรให้คิดเยอะมากๆ รู้สึกเหมือนกันไหมคะ คือเหมือนแต่ละวันเนี่ย ผ่านไปเนี่ย คิด อ่าน แล้วก็มานั่งแบบเหมือนเขียนอะ <laughs> เหมือน เหมือนจิตตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือน วิญญาณความเป็นแม่หรือเปล่าไม่รู้นะ เราก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่า อาจจะมีความรู้สึกว่าตั้งใจอะ ตั้งใจเหมือน เหมือนดีไซน์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย เนาะ <laughs> เขาเรียกอารมณ์ความเป็นแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ที่จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง ครบแปดเดือน พอย่างเข้าเดือนที่เก้า มีความรู้สึกว่าเดือนที่เก้าเนี่ยค่ะ น้ำหนักเริ่มมาเพราะ ทุกอย่างอร่อยหมดเลย อะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นเนี่ย อยากทานหมดเลยค่ะ คืออารมณ์ของความอยากทานเนี่ย มาในเดือนที่เก้า ซึ่ง ถ้าสมมุตินะ หนึ่งถึงแปดเนี่ย ทานแบบเยอะๆ แย่แน่ๆเลย <laughs> เพราะว่าพอมาเดือนที่เก้าเนี่ย ทุกอย่างอร่อยหมด อร่อยหมด เห็นอะไรนี่ทานได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักมาขึ้นเยอะมากตอนเดือนที่เก้า ตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์เนี่ย น้ำหนักขึ้นมาได้เก้ากิโลค่ะ ก็ถือว่า ก็ ก็โอเคสำหรับน้ำหนัก แล้วก็โอเคสำหรับน้ำหนักของลูกด้วยค่ะ ก็คือ สามพัน กับ ห้าสิบ กรัม ก็โอเคเลยสำหรับเด็กผู้ชาย แต่ก็ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติ ไม่แพ้ท้อง แปด เดือนแรกเนี่ย น้ำหนักคงจะเยอะกว่านี้ <laughs> นะ โอเค เอ่อ เพื่อนๆ ช่วงเวลาของการท้อง การ การตั้งครรภ์ เอ่อ มีอาการยังไงบ้าง หรือว่าเป็นอะไรที่ต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ